คำกล่าวถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติ ในพิธีถวายพระพรชัยมงคล งานมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายพงศ์วิทย์ ภูวนาถปรีชา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทับช้าง พร้อมด้วยบรรดาข้าราชการครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียน และประชาชนทุกหมู่เหล่า ได้มาชุมนุมโดยพร้อมเพรียงกัน ณ ที่แห่งนี้ มีความปลาบปลื้มปิติเป็นล้นพ้น เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา แห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้เวียนมาบรรจบอีกวาระหนึ่ง เหล่าปวงข้าพระพุทธเจ้า ขอพระราชทานพระราชวโรกาส กราบบังคมทูลแสดงความปรีดีเกษมโสมนัส เนื่องในวโรกาสที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงพระเจริญพระชนมพรรษา ครบรอบ 92 พรรษา จึงนับเป็นวันมหามงคลยิ่ง สำหรับเหล่าปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ต่างชื่นชมในพระบุญญาบารมี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณปกเกล้าปกกระหม่อม ที่ทรงมีต่อปวงเหล่าพสกนิกรอย่างหาที่สุดมิได้ ตลอดระยะเวลาที่ทรงดำรงอิสริยศักดิ์ สมเด็จพระบรมราชินี คู่พระบารมีแห่งสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงตรากตรำพระวรกาย ประกอบพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่ เพื่อความร่มเย็นเป็นสุขของปวงประชาทั่วราชอาณาจักร พระมหากรุณาธิคุณเป็นที่ประจักษ์ จารึกอยู่ในดวงใจของชาวไทยทั้งมวล ตลอดทั้งชาวต่างประเทศ ต่างล้วนแซ่ซ้องสรรเสริญในพระจริยวัตรอันเปี่ยมด้วยพระเมตตากรุณา แห่งสมเด็จพระบรมราชินีนาถของประเทศไทย เนื่องในวโรกาสอันเป็นมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหา พุทธศักราช 2567 นี้ เหล่าปวงข้าพระพุทธเจ้า ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต ประกาศสมานฉันท์ พร้อมเพรียงกันเฉลิมพระเกียรติ ถวายพระพรชัยมงคล ด้วยความจงรักภักดี ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย พระบารมีแห่งพระสยามเทวาธิราช ตลอดจนพระบรมเดชานุภาพ แห่งสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์ ได้โปรดดลบันดาล อภิบาล และประทานพร ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงพระเกษมสำราญ พระราชหฤทัยชื่นบาน มีพระชนมายุยิ่งยืนนาน พระเกียรติคุณจำรูญจำรัส ขจรกระจายแผ่ไพศาล มีพระราชประสงค์จำนงหมายสิ่งใด ขอจงสัมฤทธิ์สมดังพระราชหฤทัยที่ปรารถนา สถิตเป็นมิ่งขวัญแก่พสกนิกรชาวไทย ตราบจิรัตติกาลเทอญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ